มหัศจรรย์ตลาดหุ้นอินเดียโดยดร.นิเวศน์ ถ้าจะหาตลาดหุ้นที่มีโอกาสเติบโตระยะยาวเป็น 10 ปีขึ้นไป นอกจากตลาดหุ้นเวียดนามที่ผมพูดและลงทุนมานานแล้ว ก็คือตลาดหุ้นอินเดีย เพราะประเทศอินเดียนั้นมีองค์ประกอบทุกอย่าง ที่จะทำให้ตลาดหุ้นเติบโตระยะยาว เรื่องแรกก็คืออินเดียมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่มาก เป็นอันดับ 5 รองจากสหรัฐอเมริกา จีน เยอรมัน ญี่ปุ่น จึงมีบริษัทขนาดใหญ่จำนวนมาก ที่จะมีความสามารถและมีความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างน้อยก็ในประเทศ ซึ่งทำให้เราสามารถเลือกลงทุนในบริษัทเหล่านั้นได้ ข้อ 2 เศรษฐกิจอินเดียกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และก็เติบโตมานานเป็น 10 ปีแล้ว และจะเติบโตต่อไปอีกเป็น 10 ปี เหตุก็เพราะว่าอินเดียมีปัจจัยหรือทรัพยากรในการเติบโตที่ครบถ้วน และจะอยู่ต่อไปอย่างน้อย 10 ปีขึ้นไป นั่นก็คือประเด็นที่ 1 อินเดียมีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก และการเพิ่มขึ้นของประชากรก็ยังค่อนข้างสูง และคนอินเดียโดยเฉลี่ยก็ยังอายุน้อยมาก ดังนั้นกำลังแรงงานของอินเดียที่จะเป็นคนทำงานเพื่อผลิตหรือเพิ่ม GDP ก็จะสูงมากตามไปด้วย ถ้ามองย้อนหลังกลับไป 20 ปี เศรษฐกิจอินเดียเติบโตโดยเฉลี่ยประมาณ 6.4% ซึ่งรวมถึงปีซับไพรม์และช่วงปีโควิด ประเด็นที่ 2 แม้ว่าคุณภาพของคนอินเดียโดยเฉลี่ยน่าจะเป็นรองประเทศในย่านเอเชียตะวันออกอย่างจีน เกาหลี และญี่ปุ่น แต่การเพิ่มผลิตภาพหรือความสามารถในการทำงาน โดยเฉพาะในช่วงที่รายได้ต่อหัวของคนยังน้อย ก็น่าจะทำได้ดี เฉพาะอย่างยิ่งโดยการเพิ่มทุน เช่นเครื่องจักรและอุปกรณ์เข้าไปในการผลิต ก็จะสามารถเพิ่มผลิตผลของคนได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นการเติบโตของ GDP ก็จะเป็น 2 เด้ง หมายถึงเพิ่มทั้งคนและประสิทธิภาพไปได้อีกนาน 3. ระบบการปกครองและด้านการบริหารเศรษฐกิจของอินเดียนั้น เอื้ออำนวยกับการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นอย่างดี ข้อแรกก็คือ ประเทศอินเดียเป็นประเทศประชาธิปไตย และมีความมั่นคงทางการเมืองสูงมานานพอสมควร ที่สำคัญ อินเดียเริ่มเปิดกว้างหรือปฏิรูปทางเศรษฐกิจตั้งแต่ปี 1991 โดยที่ก่อนหน้านั้น อินเดียจะใช้หลักการผลิตเอง และใช้เองในประเทศเป็นหลัก ซึ่งก็ทำให้ประเทศไม่สามารถพัฒนาไปได้ หลังจากปี 1991 เศรษฐกิจอินเดียก็เริ่มเติบโตได้ดีขึ้นในระดับประมาณ 4-5% และก็เร่งตัวขึ้นจนถึงปี 2003 ที่น่าจะถึงยุคทองของอินเดีย เศรษฐกิจเริ่มปรับฐานโตขึ้นปีละประมาณ 8% ไม่นับปีวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่ทำให้เศรษฐกิจสะดุดบ้าง แต่หลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็แค่ปี 2 ปี ก็จะกลับมาเติบโตระดับ 7-8% ขึ้นไป ตลอดจนถึงนาทีนี้ที่อินเดียกำลังจะเติบโตแบบท้าทายจีน โดยเฉพาะจีนที่เริ่มถึงจุดอิ่มตัว จากการที่คนแก่ตัวและมีจำนวนลดลงในช่วงเร็วๆนี้ ดัชนีหุ้นอินเดียซึ่งก่อตั้งมานานมากแล้ว หลังจากที่เศรษฐกิจเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ปี 2003 ดัชนีตลาดหุ้นอินเดียก็ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว จากประมาณ 3,200 จุดที่นิ่งมา 5-6 ปี ก็วิ่งขึ้นแบบติดจรวดถึงประมาณ 20,000 จุด ในช่วงเวลาประมาณ 4-5 ปีในช่วงปลายปี 2007 ก่อนที่จะร่วงลงมาอย่างแรง ในช่วงวิกฤตซับไพรม์ปี 2008 เหลือประมาณ 9,000 จุด หรือลดลง 55% ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากหุ้นโลกมากนัก อย่างไรก็ตาม ภายในเวลาเพียงปีเดียว ดัชนีก็กลับไปอยู่ที่เดิม และหลังจากนั้นหุ้นก็แทบจะวิ่งขึ้นแบบม้วนเดียวจบ เป็นเวลาต่อเนื่องกว่า 15 ปี ที่ดัชนีหุ้นวิ่งขึ้นไปประมาณ 71,600 จุด ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 โดยในช่วงเวลานั้นรวมถึงช่วงวิกฤตโควิด -19 ทำให้หุ้นตกลงมา 33% เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ไม่ถึงปี โดยสรุปแล้วตั้งแต่ปี 2003 ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ประเทศอินเดียจากเศรษฐกิจปิดเป็นเศรษฐกิจเปิด และถือว่าเป็นการเริ่มต้นยุคทองของอินเดีย คิดเป็นเวลาประมาณ 20 ปี ดัชนีหุ้นอินเดียปรับตัวขึ้นจาก 3,200 จุด เป็น 71,600 จุด เพิ่มขึ้น 21 เท่าตัว หรือคิดเป็นผลตอบแทนทบต้น 16.2% ต่อปี ถ้ารวมปันผลที่สมมุติว่า 3% ก็เท่ากับประมาณ 19% ต่อปีแบบทบต้น ก็น่าจะเป็นผลตอบแทนที่ดีระดับต้นๆของโลก ที่น่าจะหาได้ยากมาก และถ้านับตั้งแต่ปี 2009 จนถึงช่วงที่เกิดซับไพรม์และดัชนีหุ้นตกลงมาเหลือ 8,300 จุด จนถึงวันที่ 71,600 จุด ดัชนีก็ให้ผลตอบแทนแบบทบต้นประมาณ 15.3% หรือถ้ารวมปันผลไม่ต่ำกว่าปีละ 18% ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนระดับโลกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงตลาดอินเดีย บางคนอาจจะคิดว่าอินเดียทั้งประเทศนั้นใหญ่เกินไป ในขณะที่หุ้นของตลาดอินเดียนั้นอาจจะมีขนาดเล็ก และมีสภาพคล่องน้อยเกินไป การลงทุนทั้งตลาดน่าจะมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นเราควรต้องมาดูเฉพาะกลุ่มหุ้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอินเดีย ที่มีสภาพคล่องสูงเช่นเดียวกัน รวมถึงการบริหารบริษัทที่มีมาตรฐาน และนั่นก็นำมาสู่การสร้าง และลงทุนในดัชนีหุ้นเฉพาะกลุ่มที่รู้จักกันในนาม Nifty 50 ซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่สุด 50 ตัวของตลาดหุ้นอินเดีย ที่มีการปรับน้ำหนักตาม Free Float หรือสภาพคล่องการซื้อขายหุ้นด้วย ดัชนี Nifty 50 ในวันหลังจากปีซับไพรม์คือต้นปี 2009 อยู่ที่จุดต่ำสุดประมาณ 2,620 จุด แต่หลังจากนั้นมันก็ปรับตัวขึ้นแบบม้วนเดียวจบ จนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2524 ขึ้นไปเป็นประมาณ 21,700 จุด ปรับขึ้นไปประมาณ 7 เท่า หรือขึ้นไป 15.1 ต่อปีแบบทบต้น ซึ่งถ้ารวมปันผลสัก 3% ต่อปี ก็จะเป็นผลตอบแทนการลงทุนที่ปีละ 18% เป็นเวลาต่อเนื่องถึง 15 ปี นับว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีที่สุดระดับต้นๆของโลก ที่ยอดเยี่ยมกว่าตลาดหรือดัชนีอื่นนั้น ผมคิดว่ายังอยู่ที่ความสม่ำเสมอของผลตอบแทน ที่จะเป็นตัวบ่งบอกความเสี่ยงการลงทุนก็คือ ผลตอบแทนรายปีของ Nifty 50 นั้น มีความผันผวนที่น้อยมาก และปีที่ติดลบ หรือขาดทุน ตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปัจจุบันจำนวน 15 ปีนั้น มีเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น และปีที่ขาดทุนสูงสุดนั้นก็เพียง 24.6% ในปี 2011 ขณะที่อีกปีที่ขาดทุนในปี 2015 ก็ติดลบเพียง 3.8% เท่านั้น ที่จริงแล้วถ้าเรามองย้อนไปถึงปี 2003 ที่เริ่มยุคทองของตลาดหุ้นอินเดียนั้น จนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลากว่า 21 ปี ดัชนี Nifty 50 ติดลบเพียง 3 ปีเท่านั้น คือเพิ่มปีวิกฤตซับไพรม์ 2008 เข้าไปอีก 1 ปี ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลใหม่ของผมที่ก่อนหน้านี้แทบไม่เคยสนใจตลาดหุ้นอินเดียเลย เพราะผมคิดว่าอินเดียยังยากจนเกินไป ที่จะเหมาะสมกับการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งเป็นโลกของประเทศที่ต้องร่ำรวยระดับหนึ่ง ก่อนที่ตลาดหุ้นจะพัฒนาขึ้นถึงจุดที่ลงทุนได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ คนจะต้องรวยพอที่จะมีเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นเป็นเรื่องเป็นราว อย่างสำนวนไทยที่ว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น อย่างไรก็ตาม อินเดียจะเป็นประเทศที่มีความแตกต่างของความมั่งคั่งของคนมาก และเนื่องจากมีประชากรมาก ดังนั้นคงจะมีคนอินเดียที่ร่ำรวยพอที่จะนำเงินลงทุนเป็นล้านๆ หรือเป็นหลายร้อยล้านคนที่เรียกว่าคนชนชั้นกลาง ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้ตลาดหุ้นคึกคักอย่างที่กำลังเป็นอยู่ ดังนั้นผมอาจจะต้องเริ่มคิดว่า อินเดียอาจจะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เป็นเป้าหมายที่เข้าไปลงทุนได้เช่นเดียวกับอีกหลากหลายประเทศที่ผมกำลังศึกษาอยู่ สุดท้ายผมก็คงไม่รีบร้อน หรือกลัวจะตกรถขบวนอินเดียที่วิ่งมาอย่างเร็วมากในช่วงเวลานี้ เพราะถ้าตัดสินใจผิดพลาด ก็อาจจะหกล้มถลอกปอกเปิกได้ ผมชอบลงทุนเวลาที่ทุกอย่างเย็นลง และคนไม่สนใจที่จะไป หรือกลัวว่ารถจะตกเหว เพราะในช่วงเวลานั้น ตั๋วชั้นหนึ่งที่จะไปก็จะลดราคาและถูกลงมาก ขอบคุณข้อมูลจาก settrade.com